น้องตาคะมืดขนาดเนี้ยทำไมไม่เปิดโปงเปิดไฟล่ะคะแต่ที่สำคัญอ่ะข้างนอกน่ะฝนตกหนักมากเสื้อผงเสื้อผ้าตากไว้ก็ไม่กงไม่เก็บโอ้ยป่าเนี่ยเสื้อผ้าน่ะ คงจะปลิวไปถึงเชียงใหม่แล้วมั้ง
ค่ะเสื้อผ้าไม่หายไปไหนหรอก
เฮ้ย เธอเซ็ง
น้องๆนักศึกษาท่านใดนะครับที่คิดว่าตัวเองแน่จริงไม่กลัวไม่ป๊อตนะครับมาสมัครกับเราได้เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเจ๋งจริง แต่ขอบอกไว้ก่อนว่า เข้าป่าไปแล้วอาจไม่มีทางได้กลับออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ป๊อตกลับบ้านไปกินนมแม่นอนไป
ใช่ ไอ้พวกป๊อตเนี่ยกลับบ้านไปนอนไป
โหพี่ป่าอะไรเนี่ยไปแล้วไม่ได้กลับใครเขาจะไป
ใช่ป่าบ้าอะไรไปแล้วไม่ได้กลับใครมันจะไปวะมึง
เออใช่ป่าเชี่ยอะไรไปแล้วไม่ได้กลับ พวกมึงไปกันเองดิ
อ้าว
เอาเฮ้ย พวกพี่ก็บอกเลยว่าชมรมเนี้ยเขาเราจะพูกล้า ตุ๊ดยังเองอะกลับบ้านไปนอนไป
เอาพี่ทำไมมึงพูดอย่างนี้วะ
เอาแล้วทำไมวะ
มีคนนิ่มกันไปฟ้องอาจารย์ดีกว่า
โอ้ย ไอเด็กพวกนี้สร้างปัญหาอีกแล้วโอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์โอ้ย เฮ้ยมีอะไรกันอ่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์แม่
มีอะไรกันนะเด็กๆเอะอะโวยวายมีอะไรกันคะ
นั่นน่ะดิ เสียงดังทั่วไปหมดเลย มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรครับอาจารย์
เค ไม่มีอะไรก็ดีแล้วอยู่มหาลัยเดียวกันก็ต้องรักกันเข้าใจไหม
ครับ
เอาไม่มีปัญหามันก็ดีแล้ว อย่าให้มีปัญหาก็แล้วกัน แต่ถ้ามีปัญหานะจะถูกไปเรียกปรับทัศนคติทุกคน
เรา
พอแล้ว นี่เราอยู่ไปกี่ปีแล้วเนี่ย
แปดครับ
แล้วจะอยู่ต่ออีกกี่ปี
จนกว่าจะไม่มีเสียงครับ
ดูมันตอบดูมันตอบ
เข้าใจไหม นี่ นี่คามือเลย เป็นขี้เลย นี่
ไปไม่แดกกูหรอก ไอ้เหยินลูกนี่แม่
อ้าวลุง
ลุงพ่อมึงสิ เรียกไปอยู่สถานที่กูอายเขานะ เอออย่าบอกนะว่าหล่อนน่ะสมัครเข้าป่าไปกับเขาด้วย ขี้ขาดอย่างหล่อนน่ะจะกล้าเหรอ
อ้าวเฮ้ย ถ้าไม่มีใครสมัครอะ พวกกูจะยกเลิกก่อนนะ เบื่อว่ะแม่งมีแต่พวกขี้ป๊อตว่ะ
ใครก็ไปของไป กูก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าป่าเนี้ยมันจะสักเท่าไหร่กันวะ ไม่เท่าไหร่หรอกเต็มที่แค่เฝ้าป่า
เดี๋ยวก็มีคนสมัครว่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวพี่เนี่ย จะไปดูแลถึงที่เลย
เฮ้ยออส มึงแน่ใจวะมึงจะไป
ถ้าพวกมึงกลัวกันมากนะพวกมึงก็กลับบ้านไป โอเคไหม
นายโจ รู้ว่าไงไปเขาปะ
ถ้าพวกมึงไปอ่ะ กูก็ไป
อืม ไปก็ไปเว้ย
พวกปัญญาอ่อน อยากไปก็ไปกันเถอะกูไม่ไปด้วยหรอก ใครมันจะโง่ไปตายฟรีๆวะ แต่ถ้าพวกมันไปก็ดีนะ จะได้ตายหาไปให้หมด
เอ จูนว่าเราไปกันดีไหม จูนว่ามันน่าตื่นเต้นดีออก จูนชอบอะไรที่มัน adventure อะ
เอว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ ป่าอะไรอะไปแล้วไม่ได้กลับอะ
แป้งล่ำอะ ว่าไง
ฮะอะไรนะยายคุณหนูเนี่ยนะจะไปวันๆออกจากกะลาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันจะไป
ชัวร์นะ
กลัวที่ไหน
โอเค
เฮ้ยบ่าวทำหน้ากับส้นตีนเลย มีปัญหาอะไรเครียดอะไรหรือเปล่าวะ
มึงก็รู้ กูมานั่งนั่งคิดดูนะเว้ย เรื่องที่พวกเราให้น้องๆเข้าไปในป่า มึงว่าพวกเราทำเกินไปวะ เชี่ยป่าแม่งปิดมาหลายสิบปีแล้วไม่มีใครเคยเข้าไปเลย แม่งแต่พวกเราอะ ดันทุลังให้น้องเข้าไปวะ
โถ่เอ้ยกูคิดว่าเรื่องอะไร นี่ต่อมสำนึกความดีของมึงกำเริบเรื่อยวะ แต่กูไม่ได้นอนใจหรอกกูให้น้าพาเนี่ยที่เขาเก่งและชำนาญป่าเลยว่างั้นนะ นำทางพวกน้องๆไปแล้ว แต่มึงไม่ต้องห่วงนะมึงยังมีพี่เบิ้มอะ ไปดูแลน้องๆอีก คิดว่าไม่เกินสองวันพวกแม่งก็แจ้งกลับมาแล้ว หรือยิ่งไอออสอะปากดีเลยนะเหลือเกิน คือว่าวันสองวันอะแม่งร้องไห้ขี้มูกกลับมาแล้ว มึงเชื่อกู
โอ้ยบูมมึงก็รู้ว่าไอ้เบิ้มอะ ที่มันอาสาไปเพราะอะไร แม่ง มันหวังการไปเคลมน้องจูนไง
เอ
กูจะดูแลน้องจูนอย่างสาสมเลยทีเดียว
เฮ้ย
ไม่ใช่ กูจะดูแลพวกน้องๆให้เป็นอย่างดีเลย มา ชน มึงสองตัวนี่ชอบทำให้บรรยากาศล่ำสุราเสียอยู่เรื่อยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก่อนเข้าป่าเซลฟี่กันดีกว่า
เชี่ยพวกมึง พวกมึงเห็นอะไรหรือเปล่าวะ เมื่อกี้แม่งใครวะ
เฮ้ย คิดมากไปเปล่า ผับเนี้ยคนเยอะแยะ อาจจะเดินผ่านมาแล้วเห็นเราเซลฟี่กันพอดีเลยแกล้งเรา คิดมากเลยนะ
กูคิดว่าแบบนั้นว่ะ ถ้าแววตาเนี่ยอยู่ในป่า เป็นกูแม่งกูเยี่ยวราดแน่เลยว่ะ
โถยเบิ้ม มึงอะ อาจจะเจอในป่าก็ได้ เขาอะมาเตือนมึงก่อนหรือเปล่าวะ
ปากเสีย ชน รีบกินรีบกลับ
ว่าอะไรนะ ไอ้ห่าจะได้โจไม่ได้มาด้วยนะ เออว่ะโจไม่ได้มานะแต่แม่มันห่วงอ่ะลูกผู้ชายคนเดียวได้ไง
ตั้งแต่กูเป็นเพื่อนมาตั้งนานตั้งนานเนี่ยกูเพิ่งรู้นะเว้ย ว่าแม่งติดแมวอ่ะ
เอาจริงป่ะ มันอะไม่ได้ติดแม่นะเว้ยแต่มันแค่กลัวทะเลาะกับแม่เองมันเลยไม่มา
อย่างเดียวนั่นแหละ
ทำไมวะ
คือแม่งป๊อต
เฮ้ย มีพี่ไปด้วยด้วยรับรองทริปเนี้ยเนียน
อะไรเนี่ยนะพี่ แค่เข้าป่ามันจะอะไรกันนักหนาวะพี่แค่เป็นที่ข้าวแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็รู้
เบื่อพวกดีแต่ปากเว้ย
กูมาตีหัวไอ้เปียก
ฮะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นวะ
ทะเลาะกันอย่างกับหมา รู้เงี้ยไม่มากับพวกแม่งตั้งแต่แรกก็ดี
เอา ก่อนหน้านี้ก็รู้แล้วนี่ว่าใครจะมามั้ง
แกไม่เข้าใจฉันหรอก
โอ๊ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยเสียงดังหนวกหู
ครับผ่าน
ไอ้ไอ้เอาไอ้ มึงไม่คิดจะห้ามมึงเหรอ
อ้าวก็ไหนพี่บอกว่าพี่เนียนไม่ใช่เหรอเคลียร์ดิ
มึงย้อนเหรอ
เมาย้อน
หยุดพอกันได้แล้ว เห็นไหมเนี่ยหัวเราหัวตอเนี่ยให้ความเคารพกันบ้างเห็นหัวไหม
ใจเรามันกล้าเราจะบุกเราจะฟันไปข้างหน้าก็เพียงแค่มีใจให้กันแล้วเราต้องไปให้ถึงไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนไม่ว่าจะบุกน้ำด้วยไฟไม่ว่าเส้นทางมันจะไกลพวกเราต้องไปให้ถึงนะ
ยังไงเนี่ยพี่ เราก็รอมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครมารับเลย
นั่นสิ แดดก็แรงแรงเหนียวตัว หน้ามันหมดแล้วเนี่ย
ถ้ามันลำบากมากนึงนะ ก็ไปซื้อตั๋วรถไฟและกลับบ้านไปนั่งต่อไปนอนตากแอร์อยู่ที่บ้านดีกว่า จะได้ต้องเป็นภาระคนอื่นด้วย รู้ปะ
อี อีออส เอาหน้ามันมันของแก ออกไปจากหน้าฉันเลยนะ ฟันก็ไม่แปรง
สนุกกันพอหรือยัง กัดกันอย่างกับหมา รู้เงี้ย ไม่มาด้วยตั้งแต่แรกก็ดี พี่เบิ้มเมื่อไหร่เราจะไปกันสักทีคะ หนักก็หนัก ร้อนก็ร้อนอ่ะ
ไปเลยเลยจ้ะน้องจูนจ้ะ พี่ช่วยสะพายกระเป๋าให้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ ไปเถอะพวกเรา
เอเราช่วย
ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เราจัดการเองได้
นี่ ถ้าอยากจะเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็ นี่ รับไปสิ
ไม่อะ
ไม่ เอามาเอง ก็ยกเองดิ
โอ้ยบันเทิงตั้งแต่แรกเลยทริปกูเนี่ยจะรอดไหมวะเฮ้ย
เร็วดิเขาไปหมดแล้วเนี่ย
ก็ไปดิ